หมึกไข่ตัวใหญ่ๆสดๆเดี๋ยวเรามาหั่น หั่นหมึกซะก่อนเลย หมึกไข่ เบิ่งไข่หมึก เห็นบ่เห็นไข่หมึกบ่ เต็มๆเลย เดี๋ยวหั่นเตรียมไว้ซะก่อนเพื่อการเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หมึกไข่ตัวใหญ่ๆ สดๆ โอ้ไข่ ไข่เต็มท้องเลยนะ ไข่หมึก ซื้อมาแต่ตลาดหนึ่งโล โลละสองร้อยหกสิบบาท อันนี้คือดอกคะน้า เราจะมาผัดใส่นำกันเลย แซ่บๆ โอเคเรียบร้อย ปลาหมึก ดอกคะน้าเตรียมเรียบร้อย กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องแซ่บซ่าพากินครับผมมื้อนี้ หมึกไข่ ผัดกะเพราแซ่บๆครับผม ใส่กับ ดอกคะน้า แซ่บๆเลย มาครับ มาลงมือผัดกันเลย กระเทียมพริกแห้งโขลกเรียบร้อย ตามด้วย พริกเผา รสดี หน่อยหนึ่ง ตามด้วยน้ำตาลหน่อยหนึ่ง ผงชูรส หนึ่งช้อน ช้อนครึ่ง ตามด้วย ซอสหอยใส่ลงไป เพื่อความแซ่บ น้ำปลาร้า โอเค มาครับ ใส่น้ำไปหน่อย อืม แซ่บ ใส่ปลาหมึกที่หั่นไว้ลงไปเลยครับ เติมน้ำลงไป โอเค เดี๋ยวรอให้ ปลาหมึก สุกจังหน่อย หมึกไข่ผัดกะเพรา ตามด้วย พริกแห้ง รสชาตินี่ต้องจวดจัดก่อน อืม พอดี เอาไว้ประมาณเดี๋ยวรอไปประมาณจัก นาทีหนึ่ง ปลาหมึกสุก ใส่ ดอกคะน้าลงไปเลย โอ้โห เต็มหม้อเต็มกระทะเนี่ย อืม โอ้สุดยอด ส่งเสียงแห้ง ซิมเบิ่ง อืม สุดยอด สุดท้ายท้ายสุดคือใบกะเพรา ขาดบ่ได้คือใบกะเพราครับผม เพราะเมนูของเราคือผัดกะเพรา หมึกไข่ผัดกะเพรา ใบกะเพราบานหอมๆ โอเคเรียบร้อย อือหือ อือหือเบิ่งไปได้ อือหือหนวดใหญ่ๆ หนวดใหญ่ๆกันไปเลย อร่อย มา ตักใส่จานกินกันเลย หนวดใหญ่ๆ ร้อนๆ อือหือ ใส่ปากน้ำ น้ำลัด โอ้โห มา หนวดใหญ่ๆโตๆเนียนๆหมึกไข่ผัดกะเพราแซ่บๆลงปากครับผม อืม ร้อนๆเลย อืม เนื้อหมึกไข่นี่หวานดีขนาด
ยากันยุง
อือหือ
ยากันยุง
อือหือ
ยากันยุง
ดอกคะน้า ยอดคะน้า หนวดหมึก อือหือ อ๋อ หมึกไข่ผัดกะเพรา อร่อยแซ่บซ่า อือหือ